สิบสอง ตารางกิโลเมตรในเขตเมืองภูเก็ต ได้รับการยกย่องให้เป็นเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืน จากการตัดสินของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ร่วมกับสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย และสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อดีตความรุ่งเรืองที่เคยโชติช่วงของผู้อพยพชาวจีน ที่เดินทางรอนแรมมาสร้างถิ่นฐาน ยังพอมีให้เห็นทั่วไปในเขตเมืองเก่า
เป็นตึกโบราณ ตึกโบราณนี่เวลานักท่องเที่ยวมาเขาก็ชอบมาเที่ยวที่นี่
ไม่มีใครมาภูเก็ตแล้วไม่มาที่นี่ ย่านธุรกิจเก่าแก่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวที่ต้องการใช้เวลามากกว่าการพักผ่อนตามชายหาด ภูเก็ตยังเป็นดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ศาลเจ้ามีอยู่มากมายให้ผู้คนเข้าสักการะ เช่นเดียวกับประเพณีถือศีลกินผักในเดือนเก้า ตามความเชื่อของชาวจีนภูเก็ตที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกให้มาสัมผัสกับประเพณีเก่าแก่ คุณภาพชีวิตของผู้คน เด็กๆได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยระบบการศึกษาที่พัฒนาให้ก้าวทันการเติบโตของเมือง ขณะเดียวกันเด็กๆก็ไม่ลืมอัตลักษณ์ของตนเอง สุดถนนภูเก็ต ผู้คนใช้เวลาไปกับการออกกำลังกายเคียงคู่กับความงดงามของท้องทะเลยามเย็น
อยากให้เขามาเที่ยวภูเก็ตเยอะๆเพราะคนภูเก็ตเขาใจดีนะ
เที่ยวสบายปลอดภัย อ่า
ในยามค่ำคืน ค้นหาความสำราญจากการเลือกหาอาหารนานาชนิด ที่ไม่ได้มีไว้เฉพาะสำหรับนักย่ำราตรี แน่นอนว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเมืองภูเก็ตไม่มีวันหลับ